อาจารย์ สอนหรือปลุกปั้นทุกอย่าง
แกก็สอนแกก็บอกครับก็ไม่ได้ดุก็ไม่ได้ตี อะไรขนาดนั้น
เตโดนด่าหนักสุดประมาณไหน
ไปแข่งบอลครับโดนด่าหนักสุด
ไม่อาจารย์ด่าเราว่าอะไร พูดไม่ได้อีก
เยอะเยอะ
เยอะสองคนนี้ใครโดนเยอะกว่ากัน อ้าวทำไมอ่ะทำไมเตไม่ค่อยโดนด่า
ผมเพิ่งเข้ามาอยู่นี่แหละ
อ๋อเด็กใหม่นักฟุตบอลในดวงใจ
ก็โคตินโญ่ครับ
แล้วฉายาที่เราได้รับล่ะ
เออก็
เราก็ชอบคนนั้นด้วย
ครับ
เราคิดว่าเราหน้าตาเหมือนเขาไหมหรือทรงผม
น่าจะทรงผม
เราตั้งใจไว้ทรงนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไว้มานานแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้จักครับก็เพิ่งมารู้จักนี่แหละ
ใครหล่อกว่ากัน
ก็น่าจะเขาครับ
แล้วเรามีโอกาสจะได้ไปท่าเรือช่วงไหนคะถ้าติดต่อเรามาอย่างเงี้ย
เดือนหน้าไปซ้อมเดือนหน้า
เดือนหน้า เราตั้งใจจะไปถึงแค่ไหนติดสโมสรไทยลีกแล้วอนาคต
รอดูนะครับมันผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงก็ต้องรอดูต่อไป
ครอบครัว
ขอบคุณครับผมที่ support ผมมาตั้งแต่แรก